มูลกระต่าย 6 ลักษณะที่คนเลี้ยงควรรู้ การเลี้ยงกระต่ายครับไม่ใช่เรื่องของลักษณะนิสัยและพฤติกรรมเท่านั้นนะครับ คนที่เลี้ยงนี่ก็ควรเรียนรู้นะครับลักษณะของมูลกระต่าย หรืออึกระต่ายก็สามารถบ่งบอกอะไรให้กับคนเลี้ยงได้นะครับ เรามาดูกันว่าอึกระต่ายเนี่ยบอกอะไรกันได้บ้างครับ มูลกระต่าย 6 ลักษณะที่คนเลี้ยงควรรู้ การขับถ่ายมูลของกระต่ายครับหากเราสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีอยู่หลายลักษณะไม่เหมือนกัน แต่ละลักษณะยังไงบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างดังนี้ครับ 1. มูลกระต่ายปกติทั่วไป มูลกระต่ายที่มีลักษณะปกติจะเป็นก้อนกลมสีน้ำตาลแข็ง บ่งบอกว่ากระต่ายที่มีสุขภาพดี ได้รับสารอาหารที่มีไฟเบอร์ในระดับที่ดีส่งผลให้กระต่ายได้มีระบบขับถ่ายที่ดีด้วยนะครับสังเกตได้ง่ายก็จะเป็นเม็ดนะครับเหมือนกับอาหารเม็ดที่เราให้เขานั่นแหละครับ 2. มูลกระต่ายลักษณะพวงองุ่น มูลกระต่ายแบบพวงองุ่นนี้นะครับจะมีกลิ่นแรงลักษณะนิ่มชื้นและเงาติดกันเป็นพวงคล้ายกับพวงองุ่น นะครับ มูลพวงองุ่นกลายเป็นว่ามีสารอาหารที่ลำไส้ของกระต่ายดูดซึมไม่หมดนะครับบางครั้งเราอาจจะเห็นกระต่ายเนี่ย กินอันนี้แหละ กินมูลกระต่ายของตัวเองเนี่ย นะครับนั่นก็คือกระต่ายกำลังกินอาหารเสริมจากมูลพวงองุ่น เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ถามว่ากินได้ไหมกินได้ครับ เป็นอันตรายไหมก็ไม่เป็นอันตรายนะครับแต่ว่ามันก็ นะสำหรับความรู้สึกเรานิดหน่อยนะครับ 3. มูลสายสร้อย มูลสายสร้อยลักษณะก็คือเหมือนมีเส้นด้ายเชื่อมต่อกันระหว่างมูลแต่ละก้อน นะครับบ่งบอกให้คนเลี้ยงนั้นรู้ว่าขนที่หลุดร่วงของกระต่ายและกินเข้าไปพร้อมๆกับอาหารนั้น ร่างกายกระต่ายสามารถขับออกมาได้นะครับ มีการป้องกันหรือแก้ปัญหากินขนของตัวเองเข้าไป แก้ไขได้ด้วยการแปรงขนให้กระต่ายบ่อยๆ 4. มูลยาสีฟัน มูลกระต่ายที่มีลักษณะคล้ายยาสีฟันถูกบีบออกมาจากหลอดนะครับบ่งบอกให้ผู้เลี้ยงรู้ว่าระบบขับถ่ายของกระต่ายนี้กำลังมีปัญหาแล้วสิ่งแรกที่ควรทำก็คืองดอาหารเม็ดรวมถึงผักและผลไม้สดครับ ควรให้กระต่ายกินหญ้าแห้งน้ำสะอาดและใบกระเพรานะครับประมาณสัก 2-3 ก้านในเวลา 6-8 ชั่วโมงอย่ากินเยอะนะครับเอาประมาณนี้ กระต่ายยังไม่ถ่ายมูลเป็นก้อนปกติหรือยังไม่หยุดถ่ายมูลเป็นแบบยาสีฟันนะครับถ้าเป็นแบบนี้คือควรพาไปพบสัตวแพทย์ต่อไปเลยนะครับ 5. มูลเป็นน้ำหรือเป็นเมือกปนน้ำ กระต่ายที่ถ่ายมูลเป็นน้ำนี่ถือว่าอันตรายแล้วนะครับ ต้องรีบพาไปพบสัตวแพทย์ เพราะว่าอาการท้องเสียและอาจเกิดจากการติดเชื้อทางเดินอาหารนะครับ ซึ่งมีอันตรายจากการตาย จากการท้องเสียของกระต่ายนี่นะครับ อัตราสูงมากนะครับ สูงที่สุดเมื่อเทียบกับอาการอื่นๆครับ กระต่ายที่ถ่ายมูลเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เกิดจากการได้รับอาหารที่ไม่เหมาะสม หรือกินอาหารประเภทแป้งมากเกินไปนะครับ ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความผิดปกติของลำไส้ส่วนปลาย เมื่อกระต่ายได้รับอาหารที่มีไฟเบอร์ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะเสริมในส่วนของอาหารที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ อย่างเช่นหญ้าอัลฟาฟาหรือหญ้าทิโมธีช่วยได้ครับ